อ่ะสวัสดีครับลูกค้าพี่หนุ่มจากร้านพงยนต์นะ วันนี้พี่หนุ่มก็ได้มีโอกาสเอารถจากในร้านมาจอดข้างนอกนะ วันนี้จะมาบอกว่า D-Max เรามีเยอะนะครับ เดี๋ยว กล้องลองแพนดูรอบๆร้านหน่อย ว่าร้านใหญ่ขนาดไหน นี่คือร้านพงยนต์รถบ้านเกรด A นะครับ นี่คือพงยนต์รถบ้านเกรด A ร้านใหญ่เลยร้านใหญ่เลย นี่นู่นสุดไปถึงนู่นเลย สุดไปยันนู่นเลยลูกค้า สุดไปยันนู่นเลยนะนู่นนู่นนู่นโอ้แดดแรงครับ แดดแรงมาก โอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูวันนี้จะมาบอก D-Max D-Max จะมีในร้านจะมีอยู่ประมาณเกือบ20 คัน วันนี้เอา D-Max ออกมา ลูกค้าเอาลองดูมาดู ตัวนี้ก็จะเป็นตาแหลมนะครับ ตัวเตี้ยซุปเปอร์ไทเทเนียมนะครับ มา ไหลมาไหลมา ตัวนี้ก็จะเป็น All New ตัวนี้จะเป็น All New ตัว 2.5S ตัวเตี้ย ตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ย มา อันนี้จะมาบอก D-Max นะ จะมาบอกเฉพาะ D-Max อย่างเดียว ตัวนี้ก็ 2.5 ตัวเตี้ยนะครับ 2.5 ตัวนี้ โอเค มาไหลมา ไหลมา ตัวนี้จะเป็น 1.9L Highlander นะ ตัวนี้ตัวสูง เป็น 1.9 นะครับ ตัวนี้สีขาว มารถสวยๆเยอะเลยตอนนี้ สาวก All New อย่าพลาด มา นี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น 2.5S นะครับ ตัวนี้ 2.5S แม็กใหม่ยางใหม่ ตัวเตี้ย มาไหลมา ตัวนี้ก็แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนครับลูกค้า 2.5S มา ไหลมาไหลมา ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสูงนะครับ ตัวสูง ตัวนี้จะเป็น 2.5 Highlander 2.5 Highlander ตัว Super Titanium มาเป็นตัวสูง ดีแม็กมีเยอะ มีเยอะเลย รับรองมาที่นี่ไม่ผิดหวัง ตัวนี้จะเป็นตัว ไอ4ประตูตัวสูงนะ Highlander นะครับ ตัวนี้ 2.5Z ตัวนี้4ประตูตัวสูงนะ